ค่ะวันนี้เราอยู่กับรถ EV ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นรถที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบให้กับโรงเรียนของเราค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเลยค่ะ ปิดด้วยนะคะไม่ได้เราเปิดจับค่ะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะมือเราเปิดไม่ได้นะคะ โอ้กลิ่นใหม่มากเลยค่ะ นะคะโดยด้านในจะมีทั้งหมด 25 ที่นั่งนะคะบวกคนขับอีก1ที่นั่งค่ะนี่จะเป็นรถระบบใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งทางโรงเรียนสะพังวิทยาคมของเรานะคะได้เป็นล็อตที่1ค่ะของ จากทางสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิที่มีทั้งหมด 26 โรงในสังกัดค่ะแต่เราได้เป็นล็อตแรกค่ะ วิตอนนี้รถเรากำลังขับเคลื่อนนะคะแต่แบบเสียงคือเงียบมากนี่คือแบบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถเลย
เพราะว่ารถ
คือเงียบจริงๆ
EV ผมก็เป็นเรื่องของการใช้ ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นการใช้ไฟฟ้าเป็นการลดมลพิษด้วยนี่แบบอุ้ยแต่แบบ smooth มากแบบขับแล้วนุ่มไม่กระตุกนะคะ ดีมากเลยดูคุณภาพเบาะ
ไปสัมภาษณ์คนขับ
คุณภาพเบาะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนขับกันต่อได้เลยนะคะแล้วกวนเขาได้ไหมเนี่ย นี่นะคะคนขับของเรานะคะก็ได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับการฝึกมาค่ะในการขับรถในด้านนี้โดยเฉพาะด้วยนะคะ ยากไหมคะ แบบขับยากกว่ารถปกติไหมคะ
มันอยู่ที่การกะระยะครับ
อ๋ออยู่ที่การกะระยะ
เพราะว่า ได้มาจาก ความกว้างขนาดกว้างของรถมัน กว้างกว่าของหกล้อที่เคยขับ
อืม
เราต้องการระยะให้ถูก เรื่องการเลี้ยวการแซง
อ๋อ
มันขับง่ายเพราะเป็นระบบออโต้
ใช่
ถ้าเราเคยขับรถยนต์แล้วมันก็ ขับสบาย
อืมค่ะดูเหมือนจะมีกล้องภายในรถด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ว้าว
ขับนิ่มมากครับนิ่มมากเลย
ตรงไหนอะเอาตรงนี้เนาะกล้อง
ขับนิ่มมากเลยค่ะ
แล้วการออกตัวหรือเครื่องยนต์พวกนี้ล่ะครับ
การออกตัวกับการเบรกนี่ถ้าเราเท้าหนักเกินไปมันจะหัวทิ่มก็ต้องค่อยๆ
ตรงนี้มีทั้งหมดกี่คันนะคะเป็น10
ที่มาวันนี้ประมาณกี่คันครับที่มาเปิดตัว
10 คันครับ
เยอะมากเลยค่ะซึ่งคันที่เราขี่นะคะเป็นคันที่8ค่ะ เหมือนนุ่มนะคะ <laughs>
ก็วัสดุเป็นไงบ้างครับ
เป็นวัสดุทำมาจากหนังนะคะแบบนี่เกรดดีมากเลยนุ่มๆ ยืดหยุ่น
รายละเอียดนะครับของลายเนาะ จะเป็นมีกล้องทั้งสองนะครับก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีเบจนะครับมีเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่งนะครับ ตรงนี้ พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีถังดับเพลิงนะครับที่อยู่ด้านหลัง นะครับตรงนี้ก็จะมีประตูอยู่สองทางนะครับก็มีประตูฝั่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า นะครับ
มีที่ให้จับด้วยค่ะ
ที่ให้จับด้วยนะครับ แล้วเราลงไปดูกันข้างล่างส่วนนี้นะครับก็จะเป็นระบบแอร์ เครื่องเสียงนะครับ
ผมไม่ได้ปิดนะ
ระบบไฟตรงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีกล้อง360องศาเลยทั้งบริเวณด้านหลังด้านหน้าแล้วก็ บริเวณที่นั่งของคนขับนะครับก็จะสามารถคนขับก็จะสามารถมองได้ นะครับทั้ง360องศาครับ อันนี้จะขับไปต่อหรือว่าเอาไปเก็บครับ
เอาเก็บข้างในครับ
ไปเก็บข้างใน สีเหลืองอ่ะพาไปเดินข้างในดูชม
โดยที่ตรงนี้นะคะจะจอดอยู่ทั้งหมด10คันค่ะซึ่งมีเป็นน่าจะเป็นล็อตแรกนะคะซึ่งมีจำนวนที่เยอะมากนะคะ น่าจะเป็น สีที่สวยมาก สวยมากนะคะตัดกับสีของโลโก้และสีของชื่อสีของนี้นะคะจะเป็นโลโก้จังหวัดเรานะคะ จะได้ครบทุกโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเลยค่ะแต่เราจะแบ่งการให้เป็นล็อตเป็นล็อตมีล็อตแรกล็อต2ประมาณนี้เลยค่ะ
เห็นไหม
สวยมากเลยทั้งสีแล้วก็รายละเอียดรถคือละเอียดมาก
อันนี้เป็นโครงการที่มาจาก
มาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นของ Smart Education นะครับนำโดย
ใช่ ท่านอารามโลวิระผู้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ก็ได้สนับสนุนให้กับโรงเรียนในสังกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านได้สนับสนุนให้กับโรงเรียนในสังกัดท่านได้เล็งเห็นถึงปัญหาเนาะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องมลพิษการใช้น้ำมันการทำลายสภาพแวดล้อมคือ เราใช้รถไฟฟ้าเนาะก็อาจจะลดฝุ่น PM 2.5 ได้บ้างค่ะ ค่ะนี่ก็คือรถล็อตแรกทั้งหมดนะคะที่ทางสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิได้มอบให้กับทางโรงเรียนในสังกัดค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ขอแสดงความดีใจนะกับโรงเรียนที่ได้รถในล็อตแรกนี้ไปค่ะอีกไม่นานก็จะมีการส่งต่อรถ EV ล็อตนี้ให้กับทางโรงเรียนในสังกัดที่ได้เป็นล็อตแรกค่ะขอบคุณค่ะ